ที่มาดอกไม้จันทร์ทาไมไม้จันทร์มัดอยู่ในงานผีพิธีศพภาพดอกไม้จันทร์ในพิธีศพดอกไม้จันทร์อยู่คู่พิธีธเผาศพในวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่หลายคนจําความได้แต่เอาเข้าจริงประวัติของสิ่งน,นี้กับงานศพระดับชาวบ้าน อาจไม่ได้เก่าแก่มากนักสันนิษฐานว่าเป็นที่แพร่หลายเมื่อราวครึ่งศตวรรษหรือ4 0ถึง60ปีที่ผ่านมานี้เองวัฒนธรรมดอกไม้จันทร์ในงานศพมาจากไหนไม้จันทร์ดอกไม้จันทร์แต่เดิมมาจากไม้จันทร์หรือต้นจันหอมบ้างเรียกไม้จันทนาจันชะมดจันขาวและจันพม่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่สูงประมาณ30เมตรพบในป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้งกระจัดกระจายอยู่ตามภูเขาหินปูน ในจังหวัดนครราชสีมาสระบุรีระนองและประจวบคีรีขันธ์ส่วนในต่างประเทศพบในพม่าและอินเดียภาพดอกไม้จันทร์จริงๆหรือดอกจันทร์หอมไม้จันทร์เป็นไม้เนื้อแข็งละเอียดกระพี้สีน้ำตาลอ่อนแก่นสีน้ำตาลเข้มใสตกแต่งง่ายเมื่อขัดเงาเนื้อไม้จะสวยงามมากทําให้นิยมใช้สร้างบ้านเรือนของเจ้านายสมัยก่อน ที่สำคัญคือไม้จันเป็นไม้เนื้อหอมเมื่อยืนต้นตายเองตามธรรมชาติเนื้อไม้จะมีกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนนิยมนำมาเป็นไม้หอมกลั่นเป็นน้ำหอมใช้ทำเครื่องหอมทุพหอมและทำเป็นยาสมุนไพรจึงเป็นไม้ที่มีค่าและราคาสูงมากคุณสมบัติข้างต้นทำให้ไม้จันเป็นไม้ล้ำค่ายิ่งต้นจันที่ยืนต้นตายเองถือว่าหาได้ยากยิ่งจึงเป็นไม้มงคลควรคู่กับพระเจ้าแผ่นดินพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงพระเทระชันผู้ใหญ่ เป็นที่มาของธรรมเนียมการใช้ไม้จันในงานพระราชพิธีเกี่ยวกับพระบรมศมพหรือพิธีศพของชนชั้นสูงมาแต่โบราณน,นำมาทำเป็นดอกไม้จันพระโกดจันพระหิบจันตลอดจนท่อนฟืนไม้จันไม้จันจรงไม่ได้เป็นแค่ดอกไม้จันแต่เป็นหัวใจสำคัญในพิธีศพไม่นับศพเลยทีเดียวบทบาทของไม้จันในงานศพแต่โบราณปรากฏเป็นหลักฐานมากมายเช่นในบทละครรำเรื่องอีเหนา สมัยรัชกาลที่สองตอนประตูปันจราการและประตูปักมาของงานทำศพประตูบุตรสีนาพระอนุชาเล่าถึงพระโกดทำด้วยไม้จันทร์และไม้กฤษณนาความว่านายงานทหารในระดมการทำพระโกดด้วยจันทร์กฤษนาและให้เชิญศพองค์พระน้องนั้นใส่ในโกฎจันท์ทันใดหรือในจดหมายเหตุลาลูแบก็เล่าถึงเชิงตะกอนเผาศพจากไม้เนื้อหอม ได้แก่ไม้จันขาวจันเหลืองและกริศนารวมถึงไตรภูมิพระร่วงวรรณคดีเก่าแก่สมัยสุขโขทัยก็กล่าวถึงไม้จันในงานศพของชาวอุตรกุรุธวีปเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าไม้จันอยู่ในงานศพมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วส่วนวัตถุประสงค์ก็ไม่ใช่อื่นใดเพื่อให้กลิ่นหอมของไม้จันกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์จากศพที่ถูกเผาไหม้ในยุคที่คนโบราณยังไม่มีฟอร์มาลีนใช้นั่นเองภาพ พระโกรธจันทร์สำหรับทรงพระศพพระเจ้าลูเธอกรมมขุนสุพรรณภาควดีดอกไม้จันทร์พัฒนาการของดอกไม้จันทร์นั้นสมเด็จพระเจ้าบารมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยาณริศรานุวัติวงศ์เคยทรงสันนิษฐานเมื่อครั้งเสด็จงานพระศพกรมมหมื่นอนุวัจจตุรนพระราชนัดดาในรัชกาลที่สี่ความว่าในนั้นมีกำหนดให้จัดของตั้งถวายในการพระราชทานเพืองศพ คือให้จัดทุ่เพียนเข้าตอกดอกไม้กับท่อนจันนึกแปลเอาว่าทุ่เพียนเข้าตอกดอกไม้นั้นสําหรับทรงขมาศพท่อนจันเป็นฟืนสําหรับเผาศพภายหลังประดิษฐ์แก้ไขเป็นดอกไม้จันป์ไปเสียว่าง,ง่ายง่ายคือดอกไม้จันพัฒนามาจากทุ่เทียนเข้าข้าวตอกดอกไม้ที่ใช้สำหรับขอขามาศแบบเพราะใช่ว่าทุกงานจะหาท่อนจันมาเป็นฟืนเผาศพได้ เว้นเสียแต่เป็นพระราชพิธีพระบรมศมพหรือพิธีศพของเจ้านายระดับสูงดอกไม้จันทร์จึงเป็นสิ่งแทนไม้จันทร์ในรูปแบบเครื่องขอขมาแต่เดิมชาวบ้านจะถือกันว่าไม้จันท์และดอกไม้จันทร์เป็นของสูงเป็นธรรมเนียมในหมู่เจ้านายและไม่ได้รับคติดังกล่าวมาใช้ในงานศพทั่วทั่วไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปโดยเฉพาะหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง2,475เป็นต้นมาเส้นแบ่งระหว่างพิธีของชนชั้นสูงกับชนชั้นล่างผ่อนคลายความเข้มงวดลงธรมเนียมหลวงบางอย่างก็กลายมาเป็นธรรมเนียมราษประกอบกับชาวบ้านมองว่าดอกไม้จันทร์เป็นสัญ,ญลักษณ์ขององค์การให้เกียรติและให้ความเคารพผู้วายชนญาติญาติจึงจัดหามาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเผาศพในที่สุด กลายเป็นว่าทุกวันนี้งานศพงานใดไม่มีดอกไม้จันทร์ถือเป็นเรื่องแปลกไปเสียแล้วดังนั้นดอกไม้จันทร์ไม่ใช่ของพื้นบ้านแน่ๆถามว่ามาจากไหนก็มาจากการเรียนลอกธรำเนียมราชสำนักถามว่ามีไปทำไมก็เพื่อขอขามาผู้ตายโดยตั้งต้นจากเชิงตะกรฟืนไม้จันทร์ที่มีกลิ่นหอมช่วยกลบกลิ่นเหม็นเน่าของศพเมื่อถูกเผาไม่ได้ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันเราไม่สามารถหาไม้จันหอมมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันได้แล้วแต่ยังเรียกชื่อนี้ตามจารีตโดยประยุก์ตใช้ไม้อื่นๆเช่นไม้โมกไม้ตีนเป็ดหรือกระดาษมาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ทดแทนกันไป